เทศบาลตำบลท่ายาง จัดอบรมเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ให้กับบุคลากรเพื่อสร้างความสามัคคี มีจิตสำนึกที่ดี เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันนี้ นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง เป็นประธานเปิดโครงการอบรมเพื่อเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม สำหรับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา พนักงานและลูกจ้าง ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลท่ายาง อำเภอท่ายาง จังหวัดเพชรบุรี โดยมีนายภราดร เวชยนุกุล ปลัดเทศบาลตำบลท่ายาง ได้กล่าวรายงาน ทั้งนี้มีบุคลากรจากกองงานในสังคมเทศบาลเข้าร่วม นางนฤมล กิจพ่วงสุวรรณ นายกเทศมนตรีตำบลท่ายาง ได้เปิดเผยว่า ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการให้สำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้นั้น นอกจากจะต้องมีความรู้ความสามารถตามหน้าที่ความรับผิดชอบแล้ว ยังต้องยึดหลักความสามัคคี หลักคุณธรรม หลักจริยธรรม และยึดถือหลักธรรมคำสอนทางพุทธศาสนา ซึ่งผู้ที่สามารถประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาได้ จะก่อให้เกิดความสุขในการทำงาน ผลงานต่างๆ ประสบความสำเร็จก็เกิดจากแรงจูงใจที่จะพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้าในการทำงาน อันส่งผลให้เกิดความมั่นคงต่อองค์กร ทั้งนี้ควรพัฒนาบุคลากรทั้งด้านความรู้ความสามารถ มีทักษะมีคุณธรรมและจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ดังนั้น เทศบาลตำบลท่ายางจึงได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น เพื่อเกิดการพัฒนาปรับเปลี่ยนทัศนคติที่ดีในการปฏิบัติงานร่วมกันอย่างมีคุณธรรม สร้างความรักความสามัคคี โดยจิตสำนึกที่ดีในหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคน โดยมีท่านพระครูภาวนาวัชราภรณ์ เจ้าอาวาสวัดไร่มะม่วง ดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ บรรยายธรรมและให้ความรู้ ในส่วนรอบบ่าย ผู้เข้าอบรมตามโครงการมีกำหนดเดินทางไปศึกษาดูงานที่อบต.นาพันสาม อำเภอเมืองเพชรบุรี ซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ชนะเลิศการประกวด อปท.ที่มีการบริหารจัดการที่ดีประจำปี 2565 ประเภทโดดเด่นรางวัลที่ 1 ได้รับ เงินจัดสรรเพื่อเป็นรางวัล 350,000 บาท นิว 24 กสิพล ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน